กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็นรัศมีจันทร์ EP ที่ 13 ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ คณะนักบวชในชุดผ้าขาวคลุมตลอด เข้ามาหยุดยืนนิ่งราวกับรูปปั้น เสียงเทียนปะทุกลิ่นกำยานและน้ำมันหอม ประกอบกับความเงียบทำให้เกิดภาพอันน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น แสงสว่างจากภายนอกลดลงทุกที ท้ายสุดเงาอันทึบทะมึนก็ค่อยๆครอบคลุมลงมาอย่างเชื่องช้า และก่อนที่ดวงสุริยเทพจะลับหาย ร่างในชุดขาวทั้งหมดก็คุกเข่าพร้อมกัน ครั้นแล้วเสียงสวดมนต์ก็ค่อยกังวานขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หากครั้งนี้เป็นจังหวะกระชั้น ราวกับจะเร่งเร้าถึงการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งกระนั้น เสียงสวดมนต์ชะงักหยุดลงทันที พร้อมกับที่บุคคลในชุดขาวคณะใหม่ย่างเข้ามา ขณะเดียวกันความมืดก็เข้าครอบงำไปทั่ว อาภรณ์ในชุดขาวแบบเดียวกันหมด ทำให้ยากที่จะแยกออกว่าใครเป็นใคร ถึงกระนั้นก็พอจะคาดเดาได้ว่าคณะที่เข้ามาใหม่คงเป็นภิกษุณีล้วน เพราะสวดทรงที่ระหงแบบบาง รวมทั้งลักษณะการก้าวย่างอันนุ่มนวล กลิ่นหอมหวานคล้ายกลิ่นดอกไม้แทรกเข้ามาท่ามกลางกลิ่นกำยานและกลิ่นน้ำมันกุหลาบ อับดุลลากวาดตาไปทั่ว เพราะจำได้ดีว่าเป็นใคร ร่างที่ก้าวนำออกมาล้ำหน้าคณะนักบวชทั้งปวง เดินช้าๆ ตรงไปยังแท่นสูงที่วางศพ จากนั้นผู้ที่อยู่ในอาภรณ์ชุดขาว ก็ดูเหมือนจะหยุดสำรวมอิริยาบถนิ่ง อยู่ชั่วครู่ ก่อนที่จะถามด้วยน้ำเสียงกังวานใสทรงอำนาจ มุสตาฟาเบนลีคาน ท่านพร้อมที่จะไปกับเราหรือยัง คำถามนั้นย้ำถึง3 ครั้ง ทุกครั้งผู้ถามเว้นจังหวะนิ่งราวกับรอคำตอบจากคนตายกระนั้น ท่ามกลางความมืดสลัวมีแต่เสียงไส้เทียนปะทุ ส่งรัศมีวับแวม ครั้นเมื่อคำถามย้ำขึ้นเป็นครั้งที่3ร่างที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมแน่นิ่งมาตั้งแต่ต้น ดูเหมือนจะค่อยๆงอตัวขึ้นอย่างช้าๆ เบื้องหลังฉากไม้ อันเป็นฝ่ายใน มีเสียงกรีดร้องด้วยความกลัวดังก้องกังวานไปในความเงียบ อับดุลลายืนนิ่งงัน ชั้นแรกคือการหายใจวับ หากต่อมาความโกรธ กลับทะยานแผ่ซ่านไปทุกขุมขน เขาก้าวไปเบื้องหน้าทว่าไม่ถึงครึ่งก้าว ที่ถูกผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังยึดไว้พร้อมกับกระซิบเบาๆอย่าพูดอะไรทั้งสิ้น หางเสียงของโมฮินคานปรามอย่างเด็ดขาด เบิกตาให้กว้าง เอียงหูฟังให้แน่ แต่ปิดปากให้สนิท คำเตือนมีในอยู่ในที ชายหนุ่มหยุดชะงักพร้อมกันนั้น นักบวชในชุดขาว4 คนก็หามแคร่เข้ามาอย่างเงียบๆการย้ายศพจากแท่นที่นอนลงสู่แคร่กระทำกันอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องมีเสียงพูดแม้แต่คำเดียว องค์รัศมีจันทร์หมุนกลับมาเผชิญหน้ากับชายหนุ่มช้าๆไป คำสั่งห้วนสั้นเช่นเดิม มือของโมฮินคานเอื้อมมาแตะแขนชายหนุ่มเบาๆไปเถอะ อย่าลืม เปิดหูเปิดตาปิดปาก คณะนักบวชเริ่มเคลื่อนกลับไปเป็นคู่คู่เช่นขามา สีขาวที่กระจ่างอยู่ในความมืดระคนกับความเงียบอย่างเยือกเย็น ทำให้ละไม้แม้นเงาของภูต ศพของมุสตาฟาเบลินคาน นั่งเอนพิงไปบนแคร่ในลักษณะแข็งทื่อโอนเอ็นเล็กน้อยก่อให้เกิดรูปเงาอันน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น องค์รัศมีจันทร์เสด็จตามไป ด้วยอาการเงียบกริบราวกับลอยผ่านไปบนพื้น คณะนักบวชที่ตามหลังรีรอเล็กน้อย ตราบกระทั่งชายหนุ่ม ก้าวเข้าสู่ขบวนแถวอันยาวเหยียด หากไร้ซุ้มเสียง จึงเคลื่อนผ่านไปช้าๆ ทุกหนแห่ง ผู้คนต่างคุกเข่าลง ก้มหน้าสวดมนต์ อันเป็นเพียงภาพดำตะคุ่มตะคุ่ม ไม่มีผู้ใดแสดงท่าว่าจะขัดขืน คัดค้าน ไม่มีผู้ใดพูดจา แม้แต่ยามรักษาการ ทุกแห่งก็ดูเหมือนจะยืนแข็ง นิ่งราวกับรูปปั้น เห็นแต่อาวุธเป็นเงาวับอยู่ในความสลัว อับดุลลาหยุดนิ่งนิดหนึ่ง เมื่อผ่านด่านรักษาการชั้นนอกสุด ภาพของชายหนุ่มร่างสูง ที่เคยเป็นเพื่อนเล่นมาตั้งแต่ครั้งอดีต ย่อมเจนตาดีจึงเรียกเบาๆ เอชาไปด้วยกัน ฝ่ายนั้นมิได้ทำท่าว่าจะได้ยิน คนเรียกจึงกล่าวซ้ำ หากทว่าได้ผลคงเดิม ท่านได้รับอนุญาตแต่เพียงผู้เดียว เสียงใสดังตามลมมาจากคนที่รุดหน้าไปก่อนแล้ว ทั้งที่ฝ่ายนั้นมิได้หันกลับมาดูเหตุการณ์เบื้องหลังแม้แต่น้อย ขบวนยาวเหยียดนั้นตัดออกสู่ทะเลทรายโดยมิได้ผ่านเส้นทางที่ใช้เป็นการคมนาคมอยู่เป็นประจำ ท้องฟ้าภายนอกมืดคลึ้ม มีแต่แสงดาวพล่างพลาย หากขบวนทั้งขบวนมิได้หยุดยั้ง ภาพของผู้ที่นั่งอยู่บนคานหาม โอนเอนไปตามจังหวะก้าวย่าง ช่วยให้บรรยากาศทึบทึมยิ่งขึ้น การเดินบนพื้นทราย ซึ่งมีต้นกระบองเพชรแซมเป็นบางตอน และมีชะง่อนหินโผล่ตะปุ่มตะป่ำเป็นครั้งคราว ช่วยให้เหน็ดเหนื่อยและเจ็บระบมฟกช้ำเร็วขึ้น ทว่าร่างระหงที่อยู่เบื้องหน้า ดูราวกับลอยผ่านไปบนพื้นทรายกระนั้น แม้อับดุลลาจะเคยพยายามเร่งฝีเท้าขึ้น ระยะห่างระหว่างเขากับองค์รัศมีจันทร์ก็มิได้ใกล้เข้ามา หรือบางคราวเขาจะแกล้งทอดฝีเท้าลง ระยะนั้นก็คงเส้นคงวาดุจเดิม ภาพของคณะบุคคลในชุดขาวคลุมตลอด จากศีรษะจรดปลายเท้า และละไม้คณะทูตแห่งความตายที่เหยียบย่างผ่านไปในรัตติกาล วิธีการรีบรุดไปเบื้องหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนั้น ละม้ายคล้ายกับว่าจะไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งไกลออกไป ภาพอันอ้างว้างของทะเลทรายก็ปรากฏชัดขึ้น เบื้องหน้าเบื้องหลัง มีแต่สันทรายเป็นแถวสูงสูงต่ำๆ ท่ามกลางความเงียบ ซึ่งปราศจากแม้แต่เสียงกระซิบ นอกจากเสียงเท้าที่ย่ำลงบนทรายหนักๆ ไกลออกไป มีเสียงขลุ่ยไม้อ้อ เสียงกระพวนของกองคาราวานดังอยู่แว่วๆ ท้ายสุด ขบวนทั้งสองก็วกอ้อมเนินทรายไปประจันหน้ากันอย่างกระชั้นชิด เสียงขลุ่ยไม้อ้อเงียบกริบลงในบัดดล ครั้นแล้วก็มีเสียงเอะอะอย่างตกใจสุดขีด คาราวานย่อยๆทั้งขบวน ทำท่าว่าจะเตลิดไปคนละทิศละทาง หากร่างสูงระหงในพัสตราภรณ์ขาวบางเบา ก้าวออกไปยืนเด่นตระหง่าน และเพียงแต่ยื่นแขนตรงออกไปเบื้องหน้า ความวุ่นวายทั้งหมดก็ยุติลง ราวกับทุกคนกลายเป็นซากหิน อับดุลลาจับตามองอยู่เงียบๆ ลมที่เพิ่งคลายความร้อนระอุ พัดผ่านมาเบาๆ ทำให้ร่างละหงละไม้คล้ายหินอ่อน ที่ถูกนำมาวางตั้งไว้กระนั้น คณะเดินทางเริ่มเคลื่อนขบวน ราวกับไม่สนใจในองค์รัศมีจันทร์ที่ยังประทับนิ่งอยู่ณที่เดิม ชายหนุ่มลังเลเล็กน้อย หากคณะชุดขาวที่ตามหลัง เคลื่อนใกล้เข้ามา ทำให้เขาต้องก้าวต่อไป เส้นทางนั้นตัดขึ้นสู่สันเนินทรายเบื้องหน้า และเมื่อมาถึงณที่นั้นแล้ว อับดุลลาจึงรู้ว่าการเดินทางจะมิสิ้นสุดลงเพียงนั้น สันเนินทรายสูงมีส่วนช่วยกำบังมิได้เห็นอูฐหลายสิบตัวที่นอนคูเขาพักอย่างสบาย ผู้ดูแลในชุดขาวเช่นกัน มีเพียงไม่กี่คนผุดลุกขึ้นจากกองทรายอย่างเงียบๆ และยังไม่ทันที่อับดุลลาจะรู้ตัวว่าควรทำอย่างไรต่อไป มือทั้งสองก็ถูกจับไขว้ไปเบื้องหลังพร้อมกัน ก็มีผ้ากลบคลุมจึงมิดมืด ขอโทษ เสียงใสๆหักกังวาน มีอำนาจที่เขาจำได้ไม่ผิดพลาด กลับมาดังขึ้นเบื้องหลังทันทีทันควัน จากนั้นอับดุลลาก็รู้สึกเหมือนว่า ตนเองถูกยกลอยขึ้นไปวางบนหลังอูฐ มิช้ามินานจากนั้น การเดินทางก็เริ่มขึ้นอีก เส้นทางคงจะยาวไกลไม่ใช่น้อย เพราะแม้ชายหนุ่มจะหลับไปแล้ว ตื่นหนึ่ง การเดินทางก็ยังดำเนินต่อไป ท้ายสุด ชายหนุ่มก็รู้สึกคล้ายกับว่าจะเห็นแสงสว่างปรากฏขึ้นรำไร การเดินทางดูเหมือนจะสิ้นสุดลง เพราะมีฝีเท้าสับสน ก่อนที่ จะมีผู้ยกร่างเขาลงเหยียบพื้นทรายอีกครั้งหนึ่ง ตามมา เสียงนั้นแม้จะเป็นเสียงสตรี หากชายหนุ่มก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นคนละคนกับองค์รัศมีจันทร์ มือนุ่มเพราะมีผ้าพันไว้ตลอด กำข้อมือเขาไว้แน่น ทางเดินจากพื้นทรายเหยียบเข้าสู่พื้นหิน และคงเป็นที่ร่มทึบ เพราะอากาศที่เคยเป็นที่โล่งแจ้ง ค่อนข้างอับเยือกเย็น เสียงฝีเท้าของหลายคนดังก้อง บันได คราวนี้ข้อมือทั้งสอง มีคนนำมากุมไว้คนละข้าง บันไดหินวกเวียนลึกลงไปหลายสิบชั้น และเส้นทางนั้นคงจะมืดพอดู เพราะชายหนุ่มได้กลิ่นคบไฟ และได้ยินเสียงปะทุของเปลือกไม้ หยุด คำสั่งห้วนสั้น อับดุลลาเพิ่งเข้าใจบัดนี้เองว่าทำไม โมฮินข่านจึงกระซิบสั่งเขาว่า เปิดหู เปิดตา ปิดปาก บัดนี้เขาได้กระทำ ประการเดียว คือพยายามฟังอย่างสนใจ เสียงอะไรอย่างหนึ่ง ดังราวกับเครื่องกลฝืดๆ ลั่นเอียดอาด จากนั้นก็มีเสียงวัตถุหนักๆเคลื่อนที่ ครั้นแล้ว ลมเย็นปนกลิ่นกำยานหอมกลุ่นก็เข้าจมูก ผ่านได้ เสียงอนุญาตกังวานก้อง ระคนด้วยเสียงขานรับเป็นทอด ยาวไกล องค์รัศมีจันทร์เสด็จ ผู้นำทางกระตุ้นให้ออกเดิน คราวนี้พื้นที่กลายเป็นที่ราบ หากทุกย่างก้าวยังมีเสียงก้อง เลี้ยวขวา ทางแยกนั้นไกลจากกลิ่นกำยานไปทุกที เหลือไว้แต่อากาศเย็นชื้น ครั้นแล้วข้อมือของเขาก็ถูกปล่อยเป็นอิสระ อับดุลลายืนงงอยู่นาน รอคำสั่งต่อไป แต่สิ่งที่เขาได้ยินก็คือ เสียงประตูปิด และเสียงกุญแจลั่นดังกริก ชายหนุ่มดึงถุงผ้าที่ครอบศีรษะออกโดยเร็ว ภาพที่ปรากฏแก่ตาเขา คือห้องแคบๆรอบด้าน เป็นหินสลักก้อนใหญ่ ชิดฝาด้านหนึ่งเป็นแท่นหินกว้าง มีเครื่องปูลาดทำด้วยหนังสัตว์ เนื้อฟูหนา นุ่มสีขาวสะอาด กึ่งกลางห้องคือโต๊ะตัวเตี้ย ทำด้วยวัตถุสีทองเป็นมันวับ มีอาหารวางเตรียมไว้พร้อม และเบื้องหลังเขาคือบานประตูไม้หนา ปิดเรียบเข้ากับฝาศิลาอย่างหารอยแยกไม่ได้ อับดุลลามเหลียวรอบด้านอย่างหงุดหงิด หากความหิวโหยอ่อนเพลีย ทำให้เขาต้องก้าวไปยังโต๊ะวางอาหารโดยเร็ว ครั้นพอก้มลงใกล้ ชายหนุ่มถึงกับชะงัก เพราะภาชนะที่เขาเห็นนั้น เป็นสีทอง แท้จริงคือทองคำสุกปลั่ง หากทว่าลวดลายสลักเป็นอักขระภาพแบบโบราณทั้งสิ้น อาหารส่วนใหญ่ปรุงด้วยลูกเดือย ข้าวฟ่างและน้ำผึ้ง ปราศจากเนื้อสัตว์เจือปน แสดงว่าเป็นอาหารของนักบวช ภายในห้องอันทึบหนา มีช่องปล่อยให้อากาศผ่านณเบื้องบน จากช่องนี้เอง นานๆครั้งจะได้ยินเสียงฆ้องกังวานกระหึ่มดังเป็นจังหวะ ระคนเสียงสวดมนต์โหยหวานดังมาแว่วๆ หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้ว ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ